An ally has been defeated. You defeated an enemy. An ally has been defeated. Onslaught.
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEAPE นะครับวันนี้ก็อยู่เกม อาร์ วี กับตัวละครอย่าง Zill นั่นเอง ตัวของ Zill นะครับเป็นฮีโร่ป่านะครับ damage เป็นเวทแบบนี้เลยนะครับทุกคนตัวของเขาเนี่ยผมจัดให้ว่าอยู่ในระดับที่เล่นง่ายถึงปานกลางนะครับเนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยสามารถมี skill สองหนีได้นะครับแล้วก็ถ้าเราเก็บ stack ครบเนี่ยเราสามารถรี skill ใหม่มาได้อีกรอบนึงรวมถึง ulti ของเขาที่สามารถหมุนหลบ damage ได้ช่วงหนึ่งนะครับทำให้เราสามารถหนีออกมาได้แบบนี้เลยของง่ายๆกับ skill ติดตัวของ Zill นะครับ Zill จะทำการเก็บ stack นะครับกับทุกสิ่ง everything ใน map เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น creep ป่าหรือว่า creep lane นะครับหรือว่าฮีโร่ศัตรูเมื่อเรา stack ครบสาม stack นะครับจะทำให้ skill สองของเรารีกลับมาใช้งานได้อีกรอบนึงนะครับแบบนี้เลย skill หนึ่งของ Zill นะครับจะเป็นการปากงจักรแบบนี้นะครับไปทำ damage กับศัตรูพร้อมกับ slow นะครับซึ่งกงจักรเนี่ยจะโดน damage สองรอบนะทุกคนจะโดนทั้งไปและกลับเลยแล้วก็ stack เราจะขึ้นสอง stack นะครับ skill ที่สองของ Zill นะครับเป็นการ warp นะครับไปยังจุดที่เราต้องการเลยแบบนี้ ซึ่งถ้าเรา warp โดนฮีโร่ศัตรูหรือว่าฮีโร่เลนฮีโร่ป่านะครับจะทำให้ stack เราขึ้นหนึ่ง stack นะครับผมแล้วก็ถ้าเรา skill โดนฮีโร่ศัตรูนะครับจะทำให้เกราะเราเพิ่มขึ้นมาด้วยแบบนี้เลย สุดท้ายนะครับเป็น ulti ของ Zill นะครับ Zill จะขึ้นไปทำการปั่นหัวศัตรูแบบนี้ทั้งหมดห้าครั้งนะครับซึ่งการปั่นเนี่ยมันเป็นการสุ่มนะครับทุกคนก็คือว่าถ้าฮีโร่ศัตรูนะอยู่ใกล้กันสามตัวอย่างเงี้ยเราก็จะสุ่มนะครับสามตัวนะว่าจะปั่นโดนกี่รอบนะครับแล้วก็ ulti ของเขาเนี่ยจะเป็นการหลบสถานะและหลบ damage นะครับทุกคนก็คือเราสามารถหลบทุกอย่างได้เลยภายใน ulti นี้มาถึง combo ทั่วไปของ Zill นะครับเป็น combo ที่ค่อนข้างจะ safe นะครับก็คือการ skill หนึ่งไปให้โดนศัตรูสอง stack นะครับแล้วก็ skill สองเข้าไปรวมถึง ulti นะครับตามเลยแล้วก็ skill สองเมื่อกี้เราครบ stack เนาะถ้าศัตรูไม่ตายแล้วเราสู้ไม่ไหวเราสามารถหนีออกมาอย่างนี้ได้นะครับทุกคนอีกหนึ่ง combo ของ Zill นะครับที่ผมใช้ตอนเจอ carry ตัวเดียวนะครับก็คือเราจะ skill สองเข้าไปแล้วก็ปาหนึ่งแล้วก็ ulti เลยนะครับทุกคนทีนี้ skill สองเราจะรีอีกรอบนึงนะซึ่งเราสามารถ combo ได้อีกรอบนึงแบบนี้ carry จริงๆก็อาจจะตายได้แล้วนะครับโดนขนาดนี้เนาะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับทุกคน โอเคครับตอนนี้ก็ได้ Zill มาป่านะครับทุกคนเราก็ฟาร์มกันไปก่อนเลยนะครับผมแนะนำว่าตอนนี้หูเราเจอค่อนข้างจะ เอาหนักหนาเอาการอยู่นะทุกคนแต่ว่าเราชนะอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราเก่งยังไงล่ะอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค ถ้าเล่น Zill นะผมแนะนำว่าให้มาเจอกับทีมที่เขาไม่ค่อยมี fighter ดูดเลือดที่ไม่ใช่ ไอ้พวกลิปโป้อะไรพวกเนี้ยที่มัน combo ชุดหนึ่งแล้วมันไม่ตายหรือว่ามันสู้ยากมากเนี่ยพวก fighter tank ทั้งหลายเนี่ยค่อนข้างจะเล่น Zill ยากนะครับ Zill จะเหมาะกับพวกตัวเนี่ยที่มัน combo burst ชุดเดียวเจ็บหนักๆหรือว่าอาจจะตายได้ในทีเดียวเลยเนี่ยอันนี้คือเหมาะมากที่จะเล่น Zill นะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ว่าน่าจะได้อยู่โดนสอง stack ครับพี่เรียบร้อย คีล่ามาคีล่ายังไงอะยังไงคีล่าโอเค ออกก่อนออกก่อนออกก่อนเอ้ยยังไงเนี่ยอะไรมันไหลเหตุการณ์จังเลยวะโอเคครับเราปา stack เก็บไว้ เราอาจจะเข้าได้นะไม่เป็นไรหรอกเราออกก่อนดีกว่า Zill นะเป็นตัวที่ฟาร์มป่าค่อนข้างจะเร็วนะครับทุกคนเดี๋ยว ฉัน ไม่ได้พูดอีกอะ บอกว่าเอาปะ
โจมตี
เอาบอเอาสิบอ เล่นหรือเปล่าจะเล่นหรือเปล่าขอสี่ก่อนครับทุกคนสี่แล้ว มาเดมาเดมาเด มาเดเข้าไปเลยเข้าไปเลยโอเคเขา skill สองหนีไปแล้วเราไปปิดคีร่าดีกว่าทุกคนคีร่ามันช่างหอมหวานเชื่อไหมครับว่าเขากลับมาทางนี้ เรารออย่างใจเย็นนะไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรผ่านมาแล้วจะเล่นได้อยู่นะ buff ดง buff แดงไม่สนใจเลย <laughs> buff แดงฉันไม่สนใจแล้วอุ้ยคีร่ามาฝั่งนี้ มาไหมเอามาเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคเขา skill สอง skill หนึ่งหนีไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม เอาไงเอาไงเพื่อนเอาไงเอาไง skill สองก็รีอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาต่อหรือเปล่าเอาต่อหรือเปล่า เอา dark ด้วยทุกคน
โจมตี Dark Slayer
เก็บมาเก็บ stack ครับผมโอเคไม่เป็นไรเถอะทำไมเราโดนอะไรต้นเกม <laughs> เราอิลูชูแฉอีกแล้วต้นเกมโอ้ว้าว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 เยอะเยอะเยอะเก็บ stack ไว้ก่อนเพื่อหนีเก็บ stack ไว้ก่อนเพื่อหนีเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิโอเคได้ปุ๊บออกครับผมสวยครับผมเนี่ยตัวของซิลมันมี skill สองที่มันพุ่งค่อนข้างไกลมากเลยครับทุกคน ค่อนข้างจะหนีได้พริ้วๆเลย นี่แล้วก็เก็บงี้โป๊ะโป๊ะเอ้าเลยเลยป้าย <laughs> อะไรครับเนี่ยผมทำอะไรครับเนี่ย เกือบเท่แล้วไงเลยป้ายทั้งนั้นอะโอเคไล่เก็บ stack ใหม่ โอ้ยจะนั้นจะได้ออกไปนอกป่าบ่นขอบ่นหน่อย
ศัตรูหายไปแล้ว กำลังไป
ศัตรูหายไปแล้วเขาไปเลนล่างกันนะครับผม ไป เราออกจากองค์ออกจากป่าไปช่วยกันกับทุกคนบ้านดีกว่านะเดี๋ยว ผมขอเคลียร์กลางแป๊บหนึ่งคีร่าจะมาปะวะ
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เฮ้ยคีร่า อุ้ยคีร่ามันช่างหอมหวานโอ้โหมือโคตรไว ออกไปแล้วว่ะ เราเคลียร์กลางครับเราเคลียร์กลางแล้วเราจะไปล่างกัน
ถอย
นี่ไง stack กลับมาครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยีน่ายีน่าไหวหรือเปล่า ยีน่าโอ้ยีน่าลำอย่างสวย
Ally has been
อีลินอีลินว่าไงอุ้ย ulti แล้ว ulti มาแล้วมาหนึ่งมาหนึ่งไปไอ้สองโอ้สองไม่ทันสองไม่รีด้วย มาครับทุกคนผมว่าตานี้ผมรู้สึกว่าผมอิลุยชูแฉะมากเลยนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ในการฟาร์มคลิปปงคลิปป่าเนี่ย นิ้วมันไม่ลื่นเนี่ยวันนี้นิ้วมันหนืดมากเลยมันลากอะไรไม่ค่อยไปสงสัยต้องลงแป้งแล้วใครลงแป้งบ้าง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เล่น อาร์ วี นี่แป้งแทบจะเต็มจอทุกคนไม่ไหววะนิ้วมันหนืดเกินไป ครับฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปก่อนฟาร์มป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเราไปเรื่อยๆจ้าแต่เขายังไม่ได้มังกรเลยนะเนี่ยแล้วก็ skill ulti หลบครับหลบการโจมตีครับผม stack ครบอีกรอบนึงก็แบบนี้เป็นไงปึ๊บปึ๊บเนี่ยแล้วก็ stack เบิ้ลรัวๆโจ๊ะ สวยครับผม เอาไงเอาไงเอาไง ulti เราไม่มีนะ เราได้แค่ตอดแล้วก็เข้าแล้วก็ออก อุ๊ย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  ลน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 ใครมาวะ ขอเคลียร์กลางก่อนนะครับผม ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอบคุณครับ ว้าวว้ามาแล้วมาแล้ว ยังหรอกเพื่อนขอสี่วิอู้ว้าวเข้าแล้วต้องเข้าแล้วอย่างงี้
An enemy has been defeated.
สวย ไปล่างครับทุกคนมันไปล่างกันหมดแล้วเรากำลังตามไปเรากำลังตามไปช่วย เรากำลังตามไป
Your team has destroyed a tower.
ช่วยช่วยได้ปะวะ ช่วยได้ไหมเนี่ย หุยหมึกหมึกหมึก ulti แล้วครับหมึก ulti แล้วครับผม
โจมตี
ใครอยู่ใครอยู่ในป่าวะ นั่นไงอีลิน
ศัตรูหายไปแล้ว
อีลินเอาอีลินนี่แหละนิ่มๆเนี่ยนิ่มๆอีลินนิ่มๆอุ้ยแข็งเอาแข็งแข็งเอาวสานดิเฮ้ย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 ผนิตผนิตลัด <laughs> ปัดใบลาดไปแล้วหนึ่งตัว
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เอ้าโอ้ยมันแข็งอะไรกันนักหนาวะเฮ้ยผมว่าผมตามกีล่าทันเว้ย
An ally has been defeated.
อะไรอะไรเพื่อน โอ้ยเดินติดหินโอเคนัตยาเก็บงานเรียบร้อยทำไมตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยววะ
An enemy has been defeated.
ขอเป็นพระเอกได้ไหมเนี่
Your team has destroyed a tower.
ย ตอนนี้เราไม่ได้ทำอะไรจริงๆเลยนุ <laughs> เป็นป่าที่เดินเล่นไปวันๆนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมจะได้คลิป short ไหมเนี่ยเล่นแบบนี้เราต้อง active ตัวเองสักหน่อยละ โดยการที่เราจะ เอาอีกนี่โอ้ย stack ไม่ครบอีก เพื่อนเราโหดจังวะ เราได้เพื่อนดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วเราเกาะ <laughs> ไม่เน้นเก่งเน้นเกาะครับผม อ้าวโอเค เอาบูบ้างเหอะป่าโอ้โหเพิ่งฟาร์มไปสิบเอ็ด stack เจริญละสิบหกนาทีแล้วหกนาทีแล้วเนี่ย เพิ่งจะเท่าไหร่สิบสอง stack สุดยอดเลยป่าตัวนี้ตึงจริงๆ โอ้ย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 มาแย่งอย่างนี้ได้ไงเฮ้ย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 ไม่ใช่ละเฮ้ยมึงแข็งอะไรกันนักหนาวเนี่ย <laughs> นี่ rank คอมนะทุกคนเอาแข่งกันมาซะแบบ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
นึกว่า rank ไอ้ นี่กันหมดละ นี่ไงเก็บ stack ครบปะไม่ครบว่ะเราไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยผมเล่นอะไรของผมเนี่ยวันนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีป้อมศัตรูเลย
เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้าวเกินไปหรือเปล่าห้าวเกินไปหรือเปล่าเราอะเราอะห้าวเกินไปหรือเปล่านี่ไง ulti มา
Your tower has been destroyed.
ulti มาเฮ้ยอีลินอีลิน อีลินอีลินแจมอีลินแจมไอ้ออกโอ้โหออกมาจะลินแล้วน่าอีกอ้าวกูแข็งมากแข็งสู้ออกครับ หุยสวยดึงสวยดึงสวยดึงสวยไม่
An ally has been defeated.
มันแข็งยังไว้ตัวนั้นน่ะโอเคตายแล้วตายหนึ่ง
You have defeated an enemy.
กลับไปปาแล้วกลับไปอย่างนี้
An ally has been defeated.
โอ้สวยสองตัว กลับมาปุ๊บแล้วก็
Double kill.
stack ครบสามระเบิดระเบิดระเบิดเชี่ยกูระเบิด <laughs> กูจะระเบิดแล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ยออกออก
ศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ยห้าวิห้าวิอุ้ยเขาติดเขาติดหินคีล่าวิ่งมาคีล่าวิ่งมาโอ้โหหนีก่อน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  เฮ้ยคีล่าเลือดน้อยด้วยว่ะ เฮ้ยผมว่าผมไหวนะเว้ยถ้าเขาเขามีสองหนีแล้วแหละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเดินติดหินอีกโอ้ยอะไรวะเนี่ยวันนี้มันวันอะไรของผม ถามจริง
Your tower has been destroyed.
ถามจริงจัง มีใครอยู่ปะไม่อยู่ครับ เราลงไปเอามังกรกันดีไหม
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
โอเคนะ ได้อยู่ ได้อยู่หรือเปล่าเนี่ยเดินไปไหนไปไหนของผมเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ไม่รู้เนี่ยวันนี้ก็ลิ้นก็ผ่านด้วย โจ๊ะหนึ่งทีครับผมไป รอกลางรอกลางเรารอแบบกระโดดเข้าไปสวยๆ แต่น่าจะต้องเคลียร์ creep ก่อนเนาะ โอเค
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฟ้ายังอยู่ ฟ้ายังอยู่หรือเปล่าฟ้ายังอยู่ มีเหลืองเหรอ เหมือนจะมีเหลืองกันครับ โอเคเราเสร็จละ เราอยากได้ dark จังเลยเพื่อนบวกว่ะเพื่อนบวกต้องไปซ้อนครับผมเราทำหน้าที่ป่าให้ดีที่สุด
Been defeated.
มันเหลืออะไรให้ผมฆ่าบ้างวะ เฮ้ยโอ้เจ็บ เดินแบบโต้งๆ เดินแบบโต้งๆ โอ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย
ถอย
ผมอยากได้ตัวหนึ่งแบบชิวๆว่ะอาจจะเป็นอีลินก็ได้นะ ผมว่าอีลินผมไหวเว้ยขอรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงทำตัวน่ากินก่อน อุ้ย
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
อะไรกันเนี้ เอาอีลินโนครบ stack เอาครบ stack เรียบร้อยออกครับผมฮู้ฮู้ฮู้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอุ้ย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  ใครใครมาลำอะไรแถวนี้ตกใจหมดเลย หลอนอยู่นะเรามาลำอะไรตรงนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยโอ้โอ้โอ้อย่าเข้าไปเก็บ stack แล้วก็ออกปลาครับเรามี stack เฮ้ยออกก่อนออกก่อนทุกคนไม่เป็นไร slow ให้เพื่อนครับ slow ให้เพื่อน โอ้โหมันจะวิ่งทะลุมาอย่างนี้มันจะเล่นไงอะออกซ้าย เดี๋ยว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 ตั้งหลักก่อน ขอตั้งหลักสักพัก ให้ลืมความรักยังไม่ง่ายเข้าไประเบิดเรียบร้อยหมุนหมุนสวยไล่ดิไล่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณไล่ใครครับเมื่อกี้พวกคุณไล่พวกคุณไล่ใคร
A few moments later.
โอ้ยมันอยู่นี่กันเต็มเลยเพื่อน <laughs> มาแล้วเทพเจ้าลำสังหารกลับมาเกิดใหม่นะครับผม เรา ทำอะไรดีวะ stack เราก็ไม่ครบอ่ะผมว่าเรารีบให้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
stack เราครบสักทีเถอะ แต่ว่าซิลมันเป็นตัวที่ไม่เหมาะกับ late game นะครับทุกคนแล้วว่าตอนนี้เราสิบนาทีแล้ว
โจมตี
<laughs> เราสิบนาทีแล้วต้นเกมเราก็เล่นไม่ออก late game เราแย่แน่ถ้าเราไม่รีบจบนะครับซิลมันเป็นตัวที่ผมคิดว่าต้นเกมกลางเกมเนี่ยค่อนข้างจะโหดมากนะ ถ้าต้นเกมเล่นได้เยอะเนี่ยสบายเลยอะช่วงกลางเกมแบบไล่คิวไล่คิวว้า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 วสวยสวยทำไมต้องมาเจอกับไอเนี่ยมึงแข็งอะไรนักหนาวะเพื่อน โอ้อะไรคีล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะล่อไปซัดอีลินนิดนึงนะ
Destroyed a tower.
อีลินลูกรักอีลินลูกรักมีแข่งยังอะยังไม่มีแข่งครับอุ้ยโอ้โหยอะไรวะเนี่ย มันโดนอะไรนักหนาวะนี่มันเจ็บจังวะเดี๋ยว stack เราไม่ครบครับเราไม่กล้าเข้าเดี๋ยวเราออกไม่ได้นะ
Team has destroyed
นี่อะเก็บกับ creep ก็ได้เก็บกับ creep ก็ได้เข้าไปเก็บก่อนเดี๋ยวนะทุกคนเลนล่าง creep ดันว่ะ เป็นการดีที่เราจะแยกลงไปดันเอ้ยไม่เอาเพื่อนเราจบเพื่อนเราจบ เพื่อนเราสุดโอ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ทำอะไรอ้านี่ไงเอาเอากูตาย หมุนก่อนหมุนหมุนแล้วออกหมุนแล้วออกอย่าอย่าอย่าตามมาเข้าไปสู้เข้าไปสู้ยังจิตเลือดนักสู้อยู่โอเคโอเคโอ้ยไม่ได้ทำอะไร <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะนี่มันจะถ่วงกันว่าซิลตัวนี้เนี่ยตอนนี้ โอ้ ชนะมาได้แบบเพื่อนแบกล้วนๆเลยครับทุกคน ไม่ทำอะไรจริงๆนะตอนนี้ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็จบไปกับตัวละครอย่าง Zill นะครับที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ <laughs> ถ้าเป็นแบบยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆใช่ไหมก็จะลงแบบเกมที่มันแบบช็อตค่าโหดๆที่เราลงช็อตแบบอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่สนุกจริงเพื่อนเราเก่งมากนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย